สวัสดีครับคุณผู้ชมกับพบกับ Tar OldSailor เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมากับ เรื่องหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากในยุคนี้ฮะก็น่าสนใจมานานครับก็ในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะฮะก็จะมีใครหลาย ๆ คนนะที่ต้องอยู่บ้านทำนู่นทำนี่บางคนก็ทำคอนเทนต์ทำอาหารทำวิดีโอครับเป็นแดนเซอร์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะมาครับแนะนำตัวเจ้า Capture Card นะฮะที่เอาไว้ใช้สำหรับ live streaming ครับสำหรับคนที่ใช้เป็นกล้องพวก mirrorless หรือ DSLR ครับซึ่งตัวนี้พิเศษมากจริงๆครับ special ไม่ใช่ว่าในความ special ตรงนี้ไม่ใช่ว่าการ ใช้งานของมันหรือรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าดีไซน์อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือราคาของมันนะครับ ราคาของมันก็คือแบบ ราคาคือถูกมากนะครับ แค่ 370อ่ะตีรวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยก็ 400ฮะ400 บาทนะฮะ400 บาทเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ สัก 4,000 อ่ะ 4,000 ถึง 10,000 นะฮะก็ ซึ่งแล้วที่พิเศษกว่านั้น เรายังสามารถใช้ได้หลายกล้องด้วยนะฮะ อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ เนี่ยมี 2 กล้องนะฮะ นี่ครับกล้องแรกกล้อง 2 นะฮะ ถ้าจะ ใช้แบบ 3 กล้องก็ซื้อเพิ่มเป็น 3 อันก็ได้นะครับผม โอเคครับ ไปชมกันว่ารูปลักษณ์มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ มาดูกันในเรื่องของสเปคนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ จะเป็น USB 2.0 นะฮะ แล้วก็สนับสนุนซอฟต์แวร์ VLC OBS AMCAP นะฮะ แล้วก็อื่นๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์การสตรีมมิ่งอะไรประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับวิดีโอ แล้วก็สนับสนุนสาย HDMI นะฮะ ยาวสูงสุด 15 เมตรนะฮะ ได้ที่ 1080p นะฮะก็เป็น Full HD นะฮะ 30 เฟรม per second นะฮะ แล้วก็รองรับการสตรีมมิ่งสดของพวก PS นะครับหรือว่า PlayStation แล้วก็พวก Xbox นะฮะ Nintendo Switch แล้วก็ทีวีต่างๆนะฮะรองรับ Windows นะฮะ Linux แล้วก็ Mac นะฮะไม่ต้องมี driver ใดๆนะครับในการใช้งานก็คือเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็จับภาพวิดีโอไปยังมือถือของ Android ได้นะฮะตรงนี้ก็สเปคก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะไปดูการใช้งานในส่วนของผมนะครับก็หลักๆแล้วสิ่งที่ผมนำมาใช้ก็คือจะเป็นการทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นการสอนในช่อง YouTube นะฮะที่ได้ดูอยู่ในช่องทางของ YouTube แล้วก็ในส่วนของ Facebook แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือจะใช้ live streaming เป็นเกี่ยวกับดนตรีนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะแนะนำวิธีนะครับที่ผมใช้ setup คร่าวๆนะครับ ด้วยการใช้ตัว Capture Card ตัวเนี้ยแล้วคุณภาพของมันก็คือ เราก็จะมาพูดกันถึงผลเสียก่อนว่าผลเสียของมันคือมันค่อนข้างจะมี delay เล็กน้อยฮะเล็กน้อยถ้าเป็นในส่วนของการสตรีมมิ่งทั่วไปก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราจะมา capture เป็นวิดีโออะไรประมาณนี้ครับเราก็ต้องเข้าไปเลื่อนเสียงให้มันเร็วกว่าสักประมาณ 1-2 เฟรมนะฮะตรงนี้ก็ในส่วนของเรื่องความร้อนก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็สามารถสตรีมมิ่งได้ถึง 3 ชั่วโมงกว่านะครับ ซึ่งเชื่อว่าถ้าสตรีมมิ่งไปยาวกว่านั้นก็น่าจะยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ หลักๆแล้วโดยรวม ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าราคากับที่เราได้มาแล้วก็ความคุ้มค่าของมันคือแบบ มันคือจบจริงๆนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวก็ไปดูวิธีที่ผมใช้งานคร่าวๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้วิธีใช้งานโดยละเอียดครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะครับ แล้วก็จะทำวิดีโอออกมาแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าการใช้งานของ OBS ก็ค่อนข้างจะละเอียดเล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ถือว่าง่ายพอสมควรในการ setting up ในการจะทำ live streaming หรือว่าจะอัดคอนเทนต์นะฮะสำหรับคนที่จะ live streaming ด้วยกล้องนะครับเป็นพวก mirrorless หรืออะไรครับ ส่วนมากผมก็จะใช้โดยส่วนตัวของผมก็คือจะใช้เป็นกล้อง Fuji นะฮะแต่ ไม่ได้รับสปอนเซอร์จาก Fuji นะครับเพราะแค่เล่าให้ฟังว่าก็คือผมจะใช้กล้อง Fuji อยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น Fuji X-T3 ครับผมก็จะตั้งไว้ว่าผมจะไม่ให้มันโชว์ information นะครับ เป็นพวกชัตเตอร์ พวกอะไรเงี้ยให้เราให้รับแค่ clean HDMI นะครับ ส่วนอีกกล้องหนึ่งครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Canon นะ 5D Mark IV ซึ่งก็ยังไม่ได้ตั้งค่าที่แบบว่าเอาพวก display อย่างนี้ออกครับ ก็ต้องใครที่มีกล้องเหล่านี้ก็รุ่นไหนๆก็ช่างนะครับ ที่สามารถส่ง HDMI เป็น clean HDMI out ได้ก็ไปตั้งค่าแบบว่าไม่ต้องโชว์ display นะฮะ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะใช้สายนะฮะของตัวกล้อง Fuji ก็จะเป็นมินินะฮะ mini HDMI ก็คือเป็นตัวแจ็ครุ่นเล็กที่สุดนะฮะของสาย HDMI แล้วก็ต่อเข้ากับตัว Capture Card นะฮะ แล้วก็ส่วนตัว Canon นะฮะของถ้าใครใช้ Canon ก็จะเป็นตัว small HDMI ครับก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ ก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้เปิดไปที่แอป OBS นะฮะแอปพลิเคชัน OBS ของเราในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เปิดขึ้นมาฮะ ลักษณะหน้าตาก็เดี๋ยวผมจะเปิด Capture หน้าจอให้ดูด้วยนะฮะ ก็ลักษณะหน้าตาของแอปพลิเคชันนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วพอเสร็จแล้วนะฮะ เราจะไปที่ Setting นะฮะ ไปที่ Setting Mode นะฮะ ถ้าผมจะ Streaming นะฮะ แต่ก่อนอื่นดูค่าอื่นก่อนก็ได้ฮะ หน้าแรกผมจะยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะฮะ จะมาดูที่ Output ก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็คือถ้าเราจะอัดวิดีโอธรรมดาก็มาดูส่วนด้านนี้นะครับว่าเราจะไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนฮะ แล้วก็ตัว Recording Format นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น MP4 นะฮะ ถ้าใช้เป็น Max ก็ใช้เป็น MOV ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งฮะ ก็ Output นะฮะ ก็มาเลือกว่าจะให้ออกเป็น Full HD แล้วก็กี่เฟรมนะ ด้านนี้ผมมันจะเป็นตัวหนังสือสีดำนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยัง record อยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของเรื่อง เสียงนะฮะเรื่องเสียงก็คือ ผมก็จะจริงๆผมไม่ได้ใช้ Audio Interface นะครับเพราะบางทีเราอาจจะใช้เป็น Audio Interface นะครับแต่ในส่วนของผมคือผมมีมิกเซอร์และตัวมิกเซอร์ที่ใช้เล่นกับพวกเครื่องดนตรีอะไรต่างๆครับเวลาเราเล่นดนตรีเพราะนั้นผมก็จะใช้มิกเซอร์นี้ครับผมก็เสียบเป็นตัว สายนะฮะสาย AV ที่เห็นด้านหน้านี่ครับแปลงขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าช่องหูฟังของคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาตั้งค่านี่ฮะด้านล่างนะครับ Mix and Aux นี่ครับให้เราตั้งว่า นี่ครับของผมก็จะตั้งเป็น Line In นะฮะเพราะว่า ไอตัวแจ็คเนี่ยเสียบเข้ามาเราก็จะไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์อีกทีว่าให้มันเป็น Line In นะฮะแล้วก็ซาวก็พยายามคุมนะฮะอย่าให้เสียงมันเลยแถบสีแดงออกไปนะครับเพราะว่ามันจะไปถึงจุด peak นะฮะแล้วเสียงมันก็จะแตกนะฮะให้เราคุมให้ดีนะฮะให้สุดแค่สีเหลืองแล้วเสียงมันจะดีมากครับหรือว่าเข้าไปเช็คใน live streaming ได้ครับว่าตัวเลขก็ให้มันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน130นะฮะตรงนี้สรุปเลยได้นะครับว่าการใช้งานของเจ้าตัวเนี่ยฮะตัว Capture Card เนี่ยถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็กับราคาคือน่าใช้มากสำหรับคนที่เริ่มต้นนะฮะเหมาะมากสำหรับคนที่เริ่มต้นจะทำนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วเราอาจจะมีกล้องแล้วเราจะใช้กับ GoPro ก็ได้นะฮะซึ่งตัว GoPro เองก็สามารถ live streaming ในตัวของมันเองได้แต่ถ้าเราอยากจะสลับหลายๆกล้องก็ซื้อเพิ่มนะครับแล้วงบประมาณเราจะไม่บานปลายนะครับตรงนี้โอเคครับสำหรับคนที่ อยากจะทราบข้อมูลวิธีการสตรีมมิ่งหรือวิธีการตั้งค่า OBS มากขึ้นกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับแล้วก็ผมจะหาเวลาว่างครับมาทำให้ครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบในวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ช่องนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแล้วก็พบกับเทคนิคต่างๆนะฮะในช่องนี้ได้ ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ สองกล้องนี่สองกล้องหนึ่ง สอง สามมีกล้องหนึ่งมีกล้องหนึ่งเดี๋ยวผมเอาอีกกล้องหนึ่งมาให้ดู นี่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  อันนี้นี่ นี่ฮะอีกกล้องหนึ่ง นี่ฮะอีกกล้องหนึ่ง <laughs> โอเคครับก็ ยังไงก็พบกันใหม่นะฮะบ๊ายบายอีกรอบสวัสดีครับ